ปล่อยเลขลอตเตอรี่ก่อนนะคะลอตเตอรี่ใครซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อนะคะหาซื้อลอตเตอรี่กันในเลขชอบส่วนตัวนะไม่ได้แบบ เป็นความฝันเก่านั่นแหละแต่คือเอาเลข2ตัวมาใส่เป็นความฝันเจ๊ฝัน เอาความฝันล่าสุดอะค่ะเอามาใส่แค่นั้นเองเพราะว่าก็มันยังไม่ออกอะนะคะมาทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มากดแชร์ค่ะ นะคะไปหาซื้อลอตเตอรี่เอานะเจ๊จะให้เลขท้าย2ตัวแล้วก็ เลข3ตัวหน้า3ตัวท้ายนะคะก็ลองไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาเนาะ นะคะ ก็แล้วแต่ใครจะซื้ออะไรก็ได้แล้วแต่ตามใจคือเอาตรงเจ๊ให้ลอตเตอรี่แต่ใครจะไปซื้ออะไรก็แล้วแต่แต่ละคนนะคะ แต่คือเจ๊อาจจะไปซื้อลอตเตอรี่ ขอ อ่ะมาทุกคนค่ะกดแชร์ค่ะ ซื้อดูนะเจ๊ก็ไม่ได้คนเอาตรงทุกคนเจ๊ไม่ได้คนเก่งคนแม่นอะไรขนาดนั้นหรอกอาจจะเป็นช่วงจังหวะชีวิตของเจ๊ ช่วงนี้ก็ได้อาจจะขึ้นอาจดวงอาจจะขึ้นเลยพาทุกคนดวงดีไปด้วย ไหนๆก็คนดูเยอะละ ช่วงนี้ คนเรามันมีขึ้นมีลงหมดทุกคน คนเรามีขึ้นมีลง มีดังมีดับ มีเลขเข้ามีเลขหลุดทุกอย่างมีตรงข้าม ชีวิตของคนเรามีตรงข้ามหมด นะคะอาจจะทุกคนขาทุกคนไม่ต้องเอาเจ๊ไปเปรียบเทียบกับใคร 24,000 คนดูนะคะทุกคนไม่ต้องเอาเจ๊ไปเปรียบเทียบกับใครว่าคนนั้นแม่นกว่าคนนี้แม่นคนนั้นไม่แม่นคนนั้นเก่งคนนั้นไม่เก่งไม่มีใครเก่งกว่าใครค่ะ
นี่ย่าเรียก
ทุกคนไม่มีใครเก่งกว่าใครเจ๊ก็ไม่ได้แม่นกว่าใคร
ย่าเรียก
ไม่มีใครแม่นทุกคนแม่นหมด เนาะแต่อยากจะบอกว่าไม่ต้องเอาเจ๊นุ๊กไปเปรียบเทียบกับใครนะคะเจ๊นุ๊กเคารพพี่ๆแม่ๆเจเจทั้งหลายทุกๆคนในวงการนี้ทุกคนค่ะ
เขาแถม
นะคะเจไม่ได้เก่งไม่ได้แม่นอะไรเลย เจ๊ก็มีความหวังหลายๆเหมือนหลายๆคนพี่ๆแม่ๆแหละอยากรัฐบาลเข้า3ตัวตรง แต่เจ๊ก็เอาตรงมันก็ไม่คิดว่ามันจะเข้าถึง3งวด ไม่คิดว่าจะเข้าถึง3งวดติดไม่คิดแบบ ตอนที่ลุ้นนะคือทำใจอยู่ตลอด แต่มันก็มานะคะ คือแบบอ่ะ นะคะขอบอกอีกทีนะไม่ต้องเอาเจ๊เปรียบเทียบกับใครนะคะ เจ๊อยู่ของเจ๊แบบนี้เจ๊ทำแบบนี้มานานแล้วค่ะเจ๊ก็เป็นคนให้แนวทางคนหนึ่งแนวทางเจ๊ก็เป็นแค่แนวทาง เจ๊ไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไร ไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่เจ๊นุ๊กขออวยพรให้ ทุกๆคนดวงหนุนนำไปกับเจ๊นะ ทุกคนค่ะ 25,000 คนดูที่ดูเจ๊นุ๊กอยู่ตรงนี้ งวดที่4วันที่1กันยายน จะเป็นยังไงไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะเข้า4งวดติดไหมไม่อยากคิดไม่อยากหวัง เพราะเจ๊อะ เพราะมันเกินความสามารถของเจ๊นุ๊กแล้วอะ มันเกินความสามารถของเจ๊นุ๊กแล้วนะที่แบบคนให้แนวทางคนคนหนึ่งจะมาให้3ตัว3งวดติดมันเป็นไปได้ยากแต่เจ๊ทำได้แล้วเจ๊ เอาง่ายๆเจ๊จะพูดว่าเจ๊พอใจแล้วในสิ่งที่ตัวเองได้รับ พอใจแล้วและดีใจมากๆดูเยอะเป็นหลักหลายๆหมื่นคน ฉันไม่เคยมีใครมาติดตามเยอะขนาดนี้ อย่างน้อยครั้งหนึ่งเจ๊ก็ทำมันได้แหละ งวดที่4จะเป็นยังไงไม่รู้เจ๊ไม่รู้ทุกคนไม่รู้ เรื่องงวดที่4วันที่1กันยายน ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของดวง ดวงเจ๊ดวงทุกคน ถ้าวันนั้นดวงเรายังหนุนนำกันอยู่ บุญบารมีเจ๊ยังคงมีอยู่งวดที่4ต้องมา งวดที่4ต้องมา งวดที่4ต้องมาค่ะ เจ๊แค่มั่นใจอย่างเงี้ยแหละถ้าดวงบุญ ถ้าบุญบารมีเจ๊ยังมีอยู่นะงวดที่4ต้องมาง่ายๆแค่นั้นจบ มันขึ้นอยู่ที่ดวงค่ะถ้าดวงเจ๊ขึ้นอยู่บุญบารมีเจ๊ยังมีอยู่มันต้องมา แต่ถ้าไม่มาแสดงว่า ก็ได้แค่นี้ ทุกคนจะพอใจหรือไม่พอใจอันนี้แล้วแต่คนเพราะตอนนี้ทุกคนมีความหวังกับเจมาก ทุกคนมีความหวังกับสายด่วนของเจ๊นุ๊กมาก 26,000 คนเจ๊ให้ทั้ง 26,000 คนเลย ทุกคนล้วนแล้วมีแต่ความหวัง เจ๊เข้าใจทุกคนนะคะตอนนี้สถานการณ์โควิดเนาะ บางคนหาเช้ากินค่ำ ไม่มีเงิน รถต้องโดนยึดเป็นหนี้เป็นสินไม่มีงานทำตกงาน เจ๊เข้าใจ สถานการณ์ตอนนี้ ทุกคนจะให้ทำอะไรอะเนาะบางคนงานไม่มีทำตกงานทำงานไม่ได้ติดโควิด ก็อยาก พึ่ง ขอให้ทุกคนโชคดีนะในวันที่1ใครที่กำลังหวัง กับเจ๊ไว้อะขอให้โชคดีค่ะ ถ้าบุญบารมีเจ๊ยังมีอยู่เจ๊เชื่อว่าเจ๊ทำ4ตัว เอ้ย4งวดติดได้ ทุกคนมันอยู่ที่ดวง อยู่ที่ดวงล้วนๆค่ะดูดวงล้วนๆจริงๆดวงใครดีดวงใครเฮงปังจบ ไม่ต้องถามอะไรเยอะ เอามาใครพร้อมแคปแล้ว พร้อมแคปนะเลขลอตเตอรี่นะคะไปหาซื้อลอตเตอรี่เอานะ ชอบตามไม่ชอบผ่านเจ๊ไม่ได้คนเก่งคนแม่นอะไรนะขอพูดอีกรอบหนึ่ง ใครอยากตามตามถ้าดวงเราหนุนนำกัน ทุกคนก็ยังไงก็มีโชคกับเจ๊ เพราะเจ๊ก็ทำให้เห็นไปแล้วถึง3 งวด เจ๊นุ๊กทำให้ทุกคนเห็นไปแล้ว3 งวดติด ใครจะพอใจหรือไม่พอใจแล้วแต่เพราะเจ๊ทำได้แล้ว
ไม่มีรถมาหรอ ตัวเดียวเองนะ เจ็บนะแต่ไม่ตาย ไม่ต้องดาวก่อนไป เดี๋ยวบ้านนี้
โอเคนะคะ
โอเคถ่ายเรียกอะไรบัตรประชาชนเนี่ย
หาซื้อลอตเตอรี่เอา
พ่อรู้แล้วทำไงเนี่ย
เป็นเลขฝันเดิมมาแหละ ไม่รู้จะเอาเลขไหนก็เอาเลขฝันที่ยังไม่ออกมาใส่
แม่บัตรประชาชนหนู
ตรงนี้ไปทอดบ้านพี่
บัตรประชาชนหนูอะ
30,000 คนเลยเหรอ นี่คนดูฉัน30,000 คนเลยเหรอ คุณพระ
เอาละ หุงข้าว
สวัสดีนะคะ 27,000 คนดูนะคะ
ไปดูนี่อ่ะ
อันนี้เจ๊จะปล่อยเลขลอตเตอรี่นะคะใครชอบก็ตามนะคะไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาเด้อ
พี่เบิร์ดไปกับคนเรือ
โอเคนะ เฮงๆค่ะ
เดี๋ยวไปกับเกียร์นะ
ไหนบัตรประชาชนหนู
พี่เบิร์ดขับมาให้เวฟก็ได้แต่ออกไปเลย
ปล่อยแล้ว
มา เกียร์มีคาอยู่
โชคดีค่ะ
เกียร์มีคาเล่นป่ะ ไม่เวฟไปกับเกียร์แต่เวฟเป็นคนขับนะ เดี๋ยวป่ะ พี่เฟิร์สเติมน้ำมันก่อนไหมน้ำมันเราน้อย